สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกปัญหากวนใจคนใช้ Expobar กันหน่อยนะครับ เรื่องยอดฮิตเลย ตั้งค่าปริมาณน้ำชงไม่ได้ เรามีข้อมูลวิเคราะห์มาดูเอ่อพบว่าสาเหตุจริง ๆ มันซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ว่าเอ่อ flow meter เสียแล้วจบ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราจะมาไล่ดูกันอย่างเป็นระบบเลย
ค่ะ คือหลายคนพอเจอปัญหานี้ปุ๊บก็จะคิดว่า flow meter เสียแน่ๆ
ใช่ใช่
ชี้ไปที่นั่นก่อนเลย แต่จริง ๆ แล้วนะคะ ต้นตออาจจะมาจากส่วนอื่นเลยก็ได้ค่ะ ในระบบน้ำหรือบางทีก็ระบบไฟฟ้า
อ๋อ ครับ
ต้องเข้าใจก่อนว่าแต่ละส่วนทำงานยังไงนะคะ flow meter เนี่ยหน้าที่หลักๆ คือ วัดปริมาณน้ำที่ไหลผ่าน แล้วก็ส่งสัญญาณเป็น pulse ไปบอกแผงควบคุม
อืม ครับ
แต่ตัวที่สั่งให้น้ำหยุดไหลจริง ๆ เมื่อถึงปริมาณที่เราตั้งไว้นะคะ คือแผงควบคุม แผงควบคุมจะส่งคำสั่งไปที่ solenoid valve ให้มันปิด
อ๋อ เข้าใจละ แปลว่าถ้าเกิดแผงควบคุมมันเอ่อไม่รับสัญญาณ หรือว่าตัว solenoid มันไม่ยอมปิดเอง น้ำก็ไหลไปเรื่อยๆ ตั้งค่ายังไงก็ไม่ได้ ถึงแม้ว่าตัว flow meter จะยังดีๆอยู่
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ เหมือนทีมเวิร์กเลย ถ้ามีคนใดคนหนึ่งทำงานพลาดไป ระบบมันก็รวน นี่เป็นประเด็นแรกที่สำคัญมากเลยนะคะ คือ flow meter เป็นแค่คนรายงานผล ไม่ใช่คนตัดสินใจค่ะ ตัวสั่งหยุดจริง ๆ คือแผงควบคุมกับ solenoid valve
ชัดเจนเลยครับ งั้นก่อนที่เราจะไปโทษอุปกรณ์เนี่ย ต้องเช็คเรื่องพื้นฐานมาก ๆ ก่อนเลย คือเราตั้งโปรแกรมถูกวิธีหรือเปล่า
ใช่ค่ะ อันนี้สำคัญ
ปกติ Expobar ก็จะกดปุ่มที่ ห้า ครั้งไว้ใช่ไหมครับ จนไฟติดหมด
ค่ะ
แล้วก็เลือกปุ่มที่เราจะตั้งค่า ปล่อยน้ำ พอได้ปริมาณที่ต้องการก็กดปุ่มเดิมซ้ำเพื่อบันทึก
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าสมมุติว่ากดค้างแล้วเครื่องมันไม่ยอมเข้าโหมดโปรแกรมเลยแบบนิ่ง ๆ อันนี้ก็น่าจะไปทางปุ่มกด หรือตัวแผงควบคุมแล้ว ไม่น่าใช่ flow meter
ถูกต้องค่ะ นั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากเลยในการวินิจฉัยปัญหา แยกเรื่องการตั้งค่า การใช้งานออกจากปัญหาที่ตัวเครื่องจริง
อันดับหนึ่งเลย เขาบอกว่าตะกรันหินปูนกับพวกการอุดตันต่างๆ
โอ้โห อันนี้ตัวหลักเลย
ข้อมูลบอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของปัญหาเครื่องชงกาแฟมาจากเจ้านี่เลย
ใช่ค่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
มันไปเกาะได้ทุกที่เลยแหละครับ ตั้งแต่ท่อ solenoid ไปจนถึงเอ่อใบพัดเล็กๆ ใน flow meter
เกาะได้หมดเลยค่ะ ในท่อ ในวาล์วแล้วก็ใบพัดเล็กๆ ใน flow meter เนี่ย ถ้ามีตะกรันไปเกาะ มันก็หมุนไม่สะดวก ทำให้ส่งสัญญาณเพี้ยนไปได้เลย
โอ้โห เหมือนศัตรูเงียบจริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ มันส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่เลย นี่เป็นประเด็นที่ สอง ที่อยากย้ำเลยค่ะ ตะกรันคือตัวการหลัก เก้า ใน สิบ ครั้งเลย ถ้าเจอปัญหาลองจัดการเรื่องตะกรันก่อน โอกาสแก้ได้สูงมากค่ะ
ครับผม นอกจากตะกรันแล้วมีอะไรอีกบ้างครับที่เป็นสาเหตุได้
ก็จะมีเรื่องปั๊มน้ำอ่อนกำลังค่ะ หรือบางทีมีอากาศในระบบ พวกนี้ทำให้น้ำไหลไม่สม่ำเสมอ หรือบางทีก็ไม่ไหลเลย flow meter ก็จะวัดค่าเพี้ยนไปได้
อ๋อ ปั๊มก็เกี่ยวด้วย
เกี่ยวค่ะ แล้วก็ ตัว solenoid valve เองที่เปิดปิดน้ำอาจจะค้างคือไม่ยอมเปิด หรือเปิดแล้วไม่ยอมปิด
อันนี้สังเกตยังไงได้บ้างครับ
สังเกตง่ายๆเลย ตอนเรากดปุ่มชงกาแฟปกติ ควรจะได้ยินเสียงวาล์วทำงานดังควิกชัดเจน ถ้าไม่ได้ยินหรือเสียงมันเบาๆ แปลกๆ ก็น่าสงสัยแล้วค่ะ
อืม ครับ
นอกจากนั้นก็อาจจะมีพวกไมโครสวิตช์โดยเฉพาะตรงก้านชง หรือตัวแผงควบคุมหลักเองมีปัญหาก็ได้ค่ะทำให้ระบบรวนไปหมด
แล้วอาการที่แบบว่าปริมาณน้ำมันแกว่งไปแกว่งมาเหรอครับ ชงครั้งนี้ได้เท่านี้ อีกครั้งได้อีกอย่าง ไม่เท่ากันชัดๆเลย อันนี้น่าจะชี้ไปที่ flow meter ได้เลยไหมครับ
เอ่อมีความเป็นไปได้สูงค่ะ อาการแบบนั้นรวมถึงพวกตั้งโปรแกรมแล้วเครื่องไม่จำค่า หรือกดหยุดแล้วแต่น้ำยังไหลไม่หยุด พวกนี้เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างชี้ไปที่ flow meter ค่ะ แต่ก็ต้องระวังนิดนึง อย่างที่บอก ปั๊มที่กำลังตก หรือมีอากาศในระบบ ก็ทำให้น้ำไหลออกมาไม่สม่ำเสมอได้เหมือนกัน ซึ่งอาการมันจะดูคล้ายๆกับ flow meter รวนได้ค่ะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็บางรุ่นอย่าง จี สิบ เนี่ย อาจจะมี quote เตือนขึ้นมาเลยว่า fault in volumetric counter ซึ่งสาเหตุก็อาจจะมาจากเอ่อกาแฟบดละเอียดไป น้ำไหลผ่านยาก หรือ flow meter เสียเองก็ได้ค่ะ ต้องดูประกอบกัน
การจะฟันธงจริง ๆ ว่า flow meter เสียแน่ ๆ นี่ ต้องทำยังไงครับ ต้องใช้เครื่องมือพิเศษไหม
ถ้าจะเอาให้ชัวร์จริง ๆ นะคะ ต้องใช้เครื่องมือวัดทางไฟฟ้าค่ะ อย่างมัลติมิเตอร์ เอาไปวัดสัญญาณ pulse ที่ flow meter ส่งออกมาตอนน้ำไหล ว่ามันสม่ำเสมอไหม แต่นี่ต้องระวังเรื่องไฟฟ้ามาก ๆ นะคะ ถ้าไม่ชำนาญไม่แนะนำให้ทำเอง
ครับผม
หรืออีกวิธีถ้าพอทำได้ ลองเปิดดูข้างในตัว flow meter เลยค่ะ ว่ามีตะกรันเกาะใบพัดจนมันหมุนติดขัดหรือเปล่า
เข้าใจเลยครับ ฟังดูแล้วมันก็น่าหงุดหงิดเหมือนกันนะ เวลาเราตั้งค่าเป๊ะๆแล้วน้ำมันยังไหลไม่หยุดหรือได้ไม่เท่าเดิม ก่อนจะไปถึงขั้นแกะเครื่องหรือวัดไฟยากๆเนี่ย พอจะมีวิธีแก้ปัญหาเบื้องต้นที่เราลองทำเองได้ง่าย ๆ ก่อนไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ ทำได้เลย อย่างแรกและย้ำอีกครั้งว่าสำคัญที่สุดคือ ล้างตะกรันค่ะ ล้างทั้งระบบเลยนะคะ ให้สะอาด
ครับ อย่างที่สองก็คือทำของสะอาดทั่วไป พวกชุดชง ท่อน้ำต่างๆ ที่เราพอจะถอดล้างได้
โอเค
สาม คือ ไล่อากาศออกจากระบบปั๊มให้หมด อันนี้ก็ช่วยเรื่องน้ำไหลไม่สม่ำเสมอได้
ไล่อากาศนี้ทำยังไงนะคะ
ก็อาจจะลองกดปล่อยน้ำร้อน หรือกดชงโดยไม่ใส่กาแฟ ให้น้ำมันไหลผ่านระบบสักพัก ไล่อากาศที่ค้างอยู่ออกมาค่ะ
อ๋อ ครับครับ
และสุดท้ายลองวิธีคลาสสิกเลยค่ะ ปิดเครื่อง ถอดปลั๊ก ทิ้งไว้สักครู่หนึ่ง แล้วค่อยเสียบปลั๊กเปิดใหม่ บางทีระบบอิเล็กทรอนิกส์มันรวนชั่วคราว การรีเซ็ตแบบนี้ก็อาจจะหายได้ค่ะ
เป็นวิธีที่น่าลองก่อนเลยนะคะ ง่ายดี
ใช่ค่ะ ลองดูก่อนได้เลย
แล้วถ้าสมมติว่าทำหมดนี่แล้วยังไม่หาย หรือเจอปัญหาที่ดูซับซ้อนเกี่ยวกับไฟฟ้า หรือไม่สะดวกจะทำเองจริงๆล่ะครับ
ถ้าถึงขั้นนั้นแล้ว การเรียกช่างผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางก็เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดค่ะ ในข้อมูลที่เราดูกันมีอ้างอิงถึงช่างเบิร์ดนะคะเบิร์ดเซอร์วิสนะคะ ท่านนี้เชี่ยวชาญ Expobar โดยตรงเลยในไทย
อ๋อ มีช่างเฉพาะทางด้วย ใช่ค่ะ ให้บริการแถบชลบุรี ระยอง สุราษฎร์ธานี แล้วก็จังหวัดใกล้เคียง มีข้อมูลติดต่อให้ด้วยนะคะ ทั้ง ไลน์ ไอ ดี มี สอง ไอ ดี คือ แอท ห้าห้าเจ็ด แอล ซี เอส เอส ดับเบิลยู หรือถ้าสนใจอบรมก็ แอท เก้าหกศูนย์ ดับเบิลยู บี พี ยู อี แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม สอง สาม เจ็ด ห้า หก ค่ะ
ดีเลยครับ
การใช้ช่างที่เชี่ยวชาญเฉพาะทางแบบนี้จะช่วยวินิจฉัยได้ตรงจุด แล้วก็แก้ไขได้รวดเร็วกว่าค่ะ
ครับผม สรุปแล้ววันนี้ปัญหา Expobar ตั้งค่าปริมาณน้ำไม่ได้เนี่ย โอ้โห สาเหตุมันเยอะจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่แค่ flow meter อย่างที่หลายคนเข้าใจ การไล่เช็คอย่างเป็นระบบ ตั้งแต่เรื่องง่าย ๆ อย่างการใช้งานพื้นฐาน ไปจนถึงส่วนประกอบแต่ละชิ้นนี่สำคัญมาก
ใช่เลยค่ะ และหัวใจสำคัญที่สุดจริง ๆ มันไม่ใช่แค่การซ่อมตอนเสียนะคะ แต่มันคือการป้องกัน การบำรุงรักษาเชิงป้องกัน โดยเฉพาะการล้างตะกรันอย่างสม่ำเสมอเนี่ยสำคัญมาก ๆ รวมทั้งการใส่ใจเรื่องคุณภาพน้ำที่เราใช้กับเครื่องด้วย จะช่วยยืดอายุเครื่อง แล้วก็ทำให้ส่วนประกอบอย่าง flow meter ทำงานได้แม่นยำไปนาน ๆ ค่ะ
จริงด้วยครับ สุดท้ายนี้ข้อคิดที่อยากฝากไว้ก็คือ การดูแลเครื่องชงกาแฟเนี่ย มันไม่ใช่ภาระนะครับ แต่มันคือการลงทุน ลงทุนเพื่อให้เราได้กาแฟรสชาติเยี่ยม อย่างสม่ำเสมอทุกวัน และให้เพื่อนคู่ใจของเราเนี่ยทำงานได้อย่างน่าเชื่อถือไปอีกนานแสนนานเลยครับ